พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาบอกกับผมคือเก่าเด้อตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงหาอยู่หากิน แต่จักจันพี่น้องเอ้ย เอามาจับเอาไม่เก่งนี่ นี่เด้อนี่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 เอาใส่ขวดเอ้ย
ได้ละ ปึ๊บ ได้แล้วตัวที่หนึ่ง
ก็ตาดีแท้วะ เหลียวเบิ่งข้างเทิงมันติดไตขึ้นไปเด้ ฮะ
เอาแม่มันหลอกค่ะ
ฮะมันหลอกคาบหรอบ่
หลอกแล้ว
โอ้ยตัวนี้หลอกคาบแล้วพี่น้อง คาบมัน
นี่นี่นี่
เออนี่เอามันหลอกพอดีนี่
มันกำลังหลอก
มันกำลังหลอกพี่น้องเอ้ย เอาจับเก่งจับ
เราจะมา
อันดี ไม่อยู่สวนลุงนี่ตัวหนึ่งเก่งเก่งนี่ นี่นี่ โอ้ยนี่มันกำลังลอกนี่โอ้มีอีหลีวะ นี่
เอามา
เอา นี่สองตัว ป๊าดสองตัวพี่ดอกสองตัวมันมัน มัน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  อย่าหาว่า อย่าว่า
หลอก
ดับเครื่องก่อนเอาดับเครื่องก่อน โอ้นี่ตัวนึงเก่งเก่งนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่เห็นบ่นี่
ได้
เอ้ย ผู้ผู้ใดบ่มาเสียใจ อ่าพาเมียมาไต่จักรยานนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง โอ้โบแมนหามึงเอ้ยกาบยางแหง
นี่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 
เออ
มันกำลังอ่อนปวดหลอก
เออมันมันมันขึ้นตะเวียนเนาะ
ตัวนั่งตรง นั่งตะเวน
อืม อยู่สวนพี่น้องอยู่สวน เพราะมันหอกโอ้เก่งนี่เก่งนี่ตัวหนึ่ง เอาเอาเอาแล้วบ่ตัวนี้ฮะ เอาเลยเนาะ เออเอาแล้วนี่
นี่ เด้ตัวนึงมา
ใส่
นี่
เออเอา นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่นี่นี่ เอามันหลอกเลยตัวนี้
นี่อยากอยาก
หลอกมันออกแล้ว
นี่ค่ะนี่ดี
ฮะ
นี่เด็ก
เอาพี่เออพี่ก็วายอยู่พี่เดี๋ยวเห็นอยู่
โอ้
วันนี้พาคุณครู มาไต่จักจั่น อยู่สวนเดี๋ยวขวางก็มีบ่หาก็ไปไกล เบิ่งน้ำเลยเด้อ แสดงมันจะอยู่นอกๆเก่ง ได้จักตัวแหละฮะ จับเอาอยู่เลาะนี่ก็ได้หลายตัวได้เลยเนาะ จับอยู่เลาะนี่ก็ได้ ฮะ มันมันออกเลยเนาะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเงาน้ำโคลนมัน แสดงว่าอยู่สวนที่มันห่วงเนี่ยมันมันแก่แล้วนางแก่มัน เอาน้ำกอกลงกุ้งกันเด้ เอาใส่จังหน่อยตัว ฮะ <laughs> ไปเก่ง ไปเอาเข้าไปสวนเอา เข้าไปข้างในไป โอ้ เมื่อนี่ตัวหนึ่งบ่นี่ มันไต่แล้วมันบินออกมันบินไปบ่ เอาเดี๋ยวจังเบิ่งอีกพี่น้องเดี๋ยวจังติดตาม สวัสดีครับพี่น้องเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาไต่จักจันเด้อ ให้อยู่หากินตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆตัวเลยได้เบิ่งแข้งมานี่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  อาหารอีสานพี่น้องของแซ่บ อาหารตามฤดูกาลปีละครั้งนะครับเนาะไหนขวดมา
อืม
นี่ เอาใส่น้ำหลายผลบ่เหรอ มันสิเน่าก่อนเด้ เห็นปะ
ออกตัว
ฮะ เอาแบบง่ายๆนั่นพี่น้อง ปุ๊บปั๊บได้เลย นี่ครับ มันออกแล้ว เอาติดตามผลงานต่อไปพี่น้อง เยี่ยม นี่ พี่น้องมาอีก ดินดาวดาวดินดาวดาว
ได้เห็นว่า
เอา นี่หนึ่งตัวเอาเกียงจับนี่ นี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
สองตัว
หมานหมานหมานเถอะ เขายางมาทางนี้อยู่บางบางอย่างนี่บ่ได้มาเนาะ ของเชี่ยลมเท่าไหร่ โอ้ไปสนิทก่อนพี่น้อง